ขอบพระคุณมากๆเลยคุณพี่สมบัติคุณลูกค้าอยู่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดอ่างทองเลือกซื้อเลือกช็อปงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอสลับขิดนะคะงานผ้าไทยทอมือ2ตะกอเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายรูปแบบนี้และที่สำคัญวันนี้คุณลูกค้าคะรับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะต้อนรับเทศกาลปีใหม่นี้ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะแถมฟรีคุณลูกค้าขาผ้าคลุมไหล่ผ้าฝ้ายทอมือนะคะเหมือนที่อยู่ในหุ่นทางด้านหลังนี้เลยคุณลูกค้าขาผืนใหญ่นะผืนใหญ่ก็คือใส่คลุมกันลมกันหนาวได้เลยซึ่งคุณลูกค้าสามารถเลือกสีผ้าได้ด้วยนะคะนุ่มทำไว้หลากหลายเฉดสีมากๆมีสีน้ำตาลผืนนี้สีน้ำตาลนะมีสีน้ำตาลสีแดงสีส้มสีชมพูนะคะสีม่วงดอกมะเขือก็มีนะคะคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะสีน้ำตาลเม็ดมะขามก็มีเช่นเดียวกันสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยผืนที่อยู่ทางด้านหลังนี้เหรอจะเป็นสีกรมสีครามนะคะสีครามน้ำตาลสีครามนะคะบวกสีน้ำตาลคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชอบผืนไหนคุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขารับเซตนี้990 บาท990 บาทเก็บเงินไปทางหน้าบ้านได้เลยฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยงานผ้าไทยสวยๆนะคะงานผ้าไทยสินค้าแฮนด์เมดงานผ้าไทยผ้าทอนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชนส่งตรงนะคะจากกลุ่มนะคะถึงมือคุณลูกค้าเลยคุณลูกค้าขางานผ้าไทยสวยๆวันนี้ในรูปแบบของผ้ามัดหมี่ในรูปแบบของผ้ามัดหมี่มัดหมี่คือตรงนี้แล้วทอสลับขีดมัดหมี่ทอสลับขีดตรงนี้จากปกติ 1,290 บาทเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายนะคะทอมือ2ตะกอคุณลูกค้าขาเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายค่ะไม่ใช่4ตะกอนะถ้า4ตะกอมันจะมีความหนานุ่มมากกว่านี้คุณลูกค้าขาเป็นผ้าคนละรูปแบบแต่ถ้าคุณลูกค้าเป็นคนที่ชอบใส่เนื้อผ้าบางเบาคุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกช็อปผืนนี้นำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยและที่สำคัญคุณลูกค้าขาทำให้เราแบบว่าด้วยลายผ้านะคะเวลาเรามาตัดนำมาตัดเป็นผ้าถุงนำมาตัดเป็นกระโปรงแบบนี้จะทำให้เราใส่แล้วแบบว่าดูสูงดูผอมดูเพรียวด้วยลายผ้าที่เป็นนะคะเป็นช่องแบบนี้ใช่ไหมคุณลูกค้าคะเป็นช่องแบบนี้ใช่ไหมใส่แล้วแบบดูผอมดูเพรียวด้วยคุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยราคาผืนละ990 บาทวันนี้จัดโปรสุดพิเศษให้เลย990 บาทผ้าทอมัดหมี่สลับขีดค่ะงานผ้าไทยผ้าทอผ้าทอมัดหมี่สลับขีดผืนนี้990 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยสวยๆเรายังมีอีกหลากหลายลายแล้วก็อีกหลากหลายเฉดสีให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมเพิ่มเติมกันด้วยตอนนี้คุณลูกค้านะคะกำลังรับดูรับชมช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราผ่านทางสมาร์ททีวี Google TV หรือว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแท็บเล็ตใช่ไหมคุณลูกค้าคะมีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งไหมมีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งที่มีแอปพลิเคชัน Line ไหมคะสแกนที่ QR code ให้นุ่มหน่อยสแกนที่ QR code ค่ะพี่ทักแชทแล้วส่งสติ๊กเกอร์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มจะได้ส่งรูปนะคะผ้าไทยสวยๆเพิ่มเติมให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปกันกับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอสลับขีดตรงนี้ราคาผืนละ990 บาทราคาผืนละ990 บาทมีหลายลายแล้วก็หลากหลายเฉดสีด้วยอยากให้คุณลูกค้าได้เลือกได้ชมกันนะคะงานผ้าไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยซึ่งคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ990 บาท 990 บาท วันนี้โปรโมชั่นดีมากๆเลยคือมีผ้าคลุมไหล่แถมให้ด้วยนะ มีผ้าคลุมไหล่นะคะ ที่เป็นผ้าฝ้ายทอมือนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชน งานผ้าไทย handmade made in Thailand คุณลูกค้าคะและที่สำคัญมีความสวยนะคะ มีความสวยมีความ smooth มากๆเลยผืนนี้สีน้ำตาลค่ะ ผืนนี้สีน้ำตาลนะคะ คุณลูกค้านะคะ คุณพี่สมบัตินะคะ บอกว่ารับนะคะ ผ้าคลุมไหล่ผ้าฝ้ายทอมือ รับสีน้ำตาล1ผืนได้เลยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆสำหรับคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย สั่งซื้อผ้าคลุมไหล่ได้ไหมได้เลยผืนละ290ผืนละ290 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ จะรับนะคะเป็นสีครามน้ำตาล จะรับเป็นสีน้ำตาลนะคะ หรือว่าจะรับเป็นเฉดสีไหน แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 ค่ะ 0890416008 งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย สวยค่ะคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสามารถนำไปใส่นำไปใช้งานได้เลยนะ ที่แถมไปให้นะคะ อากาศเย็นๆอากาศหนาวๆนะคะ เตรียมผ้าไว้นะคะ เดี๋ยวก็เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวก็จะเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ เทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองใช่ไหมคุณลูกค้าก็จะได้มีผ้านะคะ ผ้านะคะที่แบบว่าสามารถนำมาคลุมไหล่นะคะกันลมกันหนาวเพิ่มเติมด้วยนะคะ อีกหนึ่งผืนอีกหนึ่งชิ้นละกันเนาะขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย อยากซื้อเป็นของขวัญของฝากปีใหม่ อยากซื้อเป็นของขวัญของฝากผู้ใหญ่สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยราคาผืนละ290 บาทค่ะ ราคาผืนละ290 บาท คุณลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยจ้า สวยนะคะนุ่นก็จะแพ็คใส่ถุงแก้วไปให้แบบนี้แหละ คุณพี่จะได้นำไปใช้งาน จะได้นำไปใช้ <laughs> นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ เนี่ยเราก็จะแพ็คใส่ถุงแก้วแบบนี้ให้นะคะ อันนี้คือของแถมที่จัดเตรียมไว้ให้คุณพี่สมบัติขอบพระคุณคุณพี่มากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 จ้า เดี๋ยวขออนุญาตแพ็คผ้าแป๊บหนึ่งนะคะโอเค ก็จะแพ็คผ้าใส่ถุงแก้วไปให้นะพี่นี่ค่ะ ได้ผ้าไปเรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าจ๋าอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะ จากนั้นวาง pattern แล้วก็ตัดเย็บได้เลย คุณลูกค้าจะตัดกระโปรง จะตัดผ้าถุงก็สามารถเลือกตัดได้ตามใจชอบเลยนะ สวยดูสิผ้าสวยมากเลยค่ะ เป็นงานผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าฝ้ายทอมือพรีเมียม2ตะกอนะ ผ้าฝ้ายนะคะ ทอมือพรีเมียม2ตะกอเพราะว่าถ้าเป็นผ้าทอมือพรีเมียมแบบนี้จะมี2ตะกอแล้วก็4ตะกอนะคะ ผ้าที่คุณลูกค้าซื้อนะคะ จะเป็นผ้าทอมือนะคะ2ตะกอนะคะ ผ้าทอหมี่สลับขิดนะคะ990 บาทนะคะ สีขาวดำลายไทยสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 ค่ะ 0890416008 จ้างานผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย มีเยอะเลย ผ้าที่จะนำไปตัดเป็นผ้าถุง ผ้าไทยสวยๆใช่ไหมผ้ามัดหมี่ก็สวย ผ้ามัดหมี่ที่อยู่ทางด้านหลังนี้นะคะ สวยค่ะ มีหลากหลายเฉดสีด้วยแล้วก็หลากหลายลายด้วยนะ อยากดูอยากชมเพิ่มเติมอย่าลืมนะแอปพลิเคชัน Line อย่าลืมสแกนที่ QR code ค่ะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยค่ะ งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทย ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยจ้า ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ที่ชื่นชอบผ้าไทยของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราสนใจติดต่อสั่งตัดอยากสั่งตัดชุด อยากสั่งตัดเสื้อ อยากสั่งตัดผ้าถุง ติดต่อเข้ามาได้เลยงานสั่งตัดรองานประมาณ 7-10 วันค่ะ งานสั่งตัดรองานประมาณ 7-10 วันค่ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสั่งตัดงานสั่งตัดมีโอนมัดจำนะ อย่างเช่น คุณลูกค้าสั่งตัดชุดไทยใช่ไหมสั่งตัดชุดไทย สั่งตัดเสื้อกับผ้าถุง หรือว่าตัดเสื้อกับกระโปรงแบบนี้ราคานะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,500 บาท งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ1,500 บาท แล้วอีก 1,000 บาท คุณลูกค้าสามารถนะคะ แจ้งกับแอดมินบอกว่าให้เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอมัดหมี่สลับขิดผืนนี้สีขาวดำแล้วก็ผ้าคลุมไหล่ผ้าฝ้ายทอมือผืนนี้สีน้ำตาลนะคะ เตรียมจัดส่งไปที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะ ขอบพระคุณมากๆ คุณพี่สมบัติคุณลูกค้าอยู่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบสนใจนะคะ คลิกไปที่รูปโปรไฟล์ตอนนี้ได้เลยนะคะ เข้าดูเข้าชมรีวิวสินค้าที่มีมากกว่า 14,000 รีวิวค่ะ คุณลูกค้าจ๋า 14,000 รีวิว คุณลูกค้าเข้าไปดูเข้าไปชมก่อน สนใจผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าคะงานผ้าไทยเพาะผ้าทอสินค้าแฮนด์เมด งานผ้าไทยทำมือสวยๆ แบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยเซตนี้ 990 บาท ผ้านำไปตัดผ้าถุงได้เลย แล้วผ้าตรงนี้สามารถนำไปเป็นผ้ากันลมกันหนาวผ้าคลุมไหล่ทอมืออีกหนึ่งชิ้นด้วยจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามคุณลูกค้าท่านใดสนใจ โทรเข้ามานะคะ 0890416008 เรายังมีอีกหลากหลายเฉดสีแล้วอีกหลากหลายโปรโมชั่น เตรียมพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าทุกท่านขอบพระคุณมากๆค่ะ